สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้ยาสูดพ่นที่ชื่อว่า Accuhaler กันค่ะ โดยเจ้ายาตัวนี้นะคะจะใช้ในการควบคุมอาการในผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดค่ะ วิธีการใช้เครื่องมือมีดังนี้ค่ะ ถือตัวเครื่องในแนวราบขนานกับพื้น จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือวางบนร่อง และดันออกจากตัวจนสุด สีม่วงเป็นบริเวณที่ใช้สูดพ่นยา จะเห็นว่าตอนนี้ช่องที่ใช้สูดยังคงปิดอยู่ เปิดโดยใช้มือดันแกนเลื่อนออกจากตัวจนได้ยินเสียงคลิก เท่านี้ยาก็จะพร้อมสูดแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกก่อนสูดพ่นยา หายใจออกจนสุดปอด จากนั้นอมปากกระบอกยาให้สนิท สูดลมหายใจเข้าทางปากแบบเร็ว แรง ลึก และกลั้นลมหายใจไว้ประมาณ 10 วินาทีค่ะ แล้วหายใจออกทางปากช้าๆ หลังใช้เสร็จ ทำความสะอาดด้วยทิชชู่หรือผ้าแห้งเพื่อป้องกันยาชื้น ปิดเครื่องโดยใช้นิ้วหัวแม่มือวางบนร่อง และดันเข้าหาตัวจนสุด โดยไม่ต้องดันแกนด้านในกลับนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติม 1. กำจัดเสมหะก่อนใช้ยาทุกครั้ง 2. บ้วนปากหลังใช้ยา ลดเชื้อราในช่องปาก ลดอาการปากแห้งคอแห้ง 3. ถ้าใช้ร่วมกับยาพ่นแบบอินเฮเลอร์ ให้ใช้ยาอินเฮเลอร์ก่อน จากนั้นเว้น 5 นาที ตามด้วยการใช้ยาแบบ Accuhaler ค่ะ 4. ควรใช้ยาอย่างต่อเนื่อง ไม่ควรหยุดยาเอง หากมีปัญหาแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรค่ะ 5. เลข 60 ถึง 0 บนตัวเครื่อง ใช้บอกจำนวนของยาที่เหลือ โดยเลข 5 ถึงเลข 0 จะเป็นสีแดง เพื่อเตือนว่ายาของเราใกล้จะหมดแล้วค่ะ